สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่ มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง วันนี้นะครับ ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับที่พาพี่น้องนะครับมา รู้จักกับ พืชสมุนไพรอีกต้นหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็พร้อมกับ มาเก็บเอา ผลของมันนะครับพี่น้องไป ประกอบอาหาร นะครับผมที่เป็นต้นอย่างนั้นตามเลยครับผม สมุนไพรที่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือต้นนี้พี่น้อง ต้นมะกอกป่า นี่พี่น้องที่พา ทางช่องกะโป๋ Channel ที่พามาเก็บ มะกอกเนาะพี่น้องเนาะ มะกอกป่า มะกอกป่า <laughs> มะกอกป่าตัวนี้นะครับ แต่ว่าบ่ได้เกิดอยู่ในป่าเกิดอยู่หน้าพี่น้อง นะครับมะกอกป่านี่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่เลยพี่น้อง ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ต้นนี้ก็สิประมาณ <coughs> เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50เส้น ก็ถือว่าใหญ่อยู่ ความสูงก็สิประมาณ20เมตรนะครับ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อน นะครับมีความสูง 20-25 เมตรนะครับ เจริญเติบโตได้ดีในเกิดอยู่ในป่าเต็งรังนะครับป่าโคก ป่าแหลง นะครับแล้วก็ที่ไฮ่ที่นา ทั่วไปนะครับก็อยู่ภาคอีสานเฮาก็เห็นหลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เขาสิออกดอกและผลนี่ก็ช่วงนี้แหละพี่น้อง หลังจากที่ หน่วยสุกหมดแล้วนะครับก็ที่ออกช่อดอกต่อไป แล้วก็ที่เจริญเติบโตไปอีกปีหนึ่งนะครับเป็นไม้ เป็นสมุนไพรหรือเป็น ผลไม้ที่ให้ผลผลิต1ปีต่อ1ครั้งนะครับพี่น้อง หายากเลยพี่น้องหากินยากยาก <laughs> ปีหนึ่งจึงพอทีหนึ่ง นะครับบ่าวกะโป๋ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เลยเอางัวมาลามก็เลยมาเก็บ นะครับ เป็นวิถีของชาวบ้านพี่น้อง หนานี่เก็บบักกอก ไปใส่ตำบักหุ่งนะครับ <laughs> นี่พี่น้อง ได้ประมาณ20หน่วย เพิ่นขายกันหน่วยละ2 บาทเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีต้นมะกอกที่เป็นต้นมะกอกอยู่ในบ้านนะครับเพิ่น เฮ็ดขายเพิ่นเก็บขายในฤดูกาลที่มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ขายลูกละ2 บาท นะครับถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจอีกต้นหนึ่งคือกันเนาะพี่น้อง อุ๊ย <laughs> นี่ครับนี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่ลักษณะเมล็ดข้างในที่มีแบบนี้พี่น้องที่เป็นแบบนี้ อยู่ข้างในหันที่มี เมล็ดนี่ครับตัวนี้เป็นเปลือกหุ้มเมล็ด นะครับอยู่ในหันที่มีเมล็ด ที่เอาไปขยายพันธุ์ก็โดยการเอาไปเอาแบบนี้นะพี่น้อง แล้วก็ไป ลงในดิน นะครับแล้วก็กบน้ำหดน้ำ เกิดง่ายพี่น้องเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน <coughs> เจริญเติบโตได้ดีในทุกสภาพดินเนาะพี่น้อง ต้นมะกอกนะครับ มะกอกป่านี่มะกอกนี่มีอยู่หลายประเภทเด้อพี่น้องมีอยู่ 4-5 ประเภทแต่ว่า ทางช่องกะโป๋ Channel ก็สิบ่ ขอกล่าวถึงนะครับ สิกล่าวถึงเฉพาะ มะกอกป่าเนาะพี่น้อง นะครับลักษณะใบของพี่ลักษณะใบของมะกอกพี่น้องอยู่นี่บ่มีใบเพราะว่าต้นสูง เดี๋ยวสิเคลื่อนไปอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องนะจะคอยเบิ่งใบเนาะพี่น้องพี่น้องครับผมคือลักษณะใบของ ต้นมะกอกป่า นี่พี่น้อง ถ้าเป็นหน้าฤดูฝนก็ ใบนี่สีเขียวสดเป็นมันเลยพี่น้อง เป็นใบค่อนข้างที่แข็ง แล้วก็กรอบ ใบแข็งใบกรอบ หน้าใบมันนะครับหลังใบก็ สีเดียวกันนะครับบ่มีขน เป็นใบประกอบแบบขนนกแล้วก็มีเกิดขึ้นสองข้างซ้ายขวาแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ที่มีใบตรงกลาง พี่น้อง หักออกจากต้นหน่อยไม่เบิ้ง <laughs> นี่ครับ นี่คือใบของมะกอกป่า ใบก็กินได้ยอดก็กินได้พี่น้อง โดยเฉพาะผลนะครับนี่คือผล เก็บออกจากต้นหนึ่งมาไทยพี่น้องเบื้องต้นหนึ่งนะครับ ผลเล็กนะครับมีลักษณะสีเขียวแล้วก็มีจุดแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าสีเขียวก็นี่นะครับนี่คือผลแก่กับมีลักษณะเขียวคือกันแต่ว่าเขียวอมเหลือง ก็จะมีลายแบบนี้แหละพี่น้อง รสชาติเปรี้ยวอมหวาน นะครับ หน่วยมีลักษณะรูปไข่นะครับ ใบหรือยอดอ่อนนะครับยอดอ่อนนี่ออกสีแดงๆนิดหน่อยพี่น้อง นะครับพันใบแดงก็มีพันใบขาวๆก็มีคือกัน นะครับออกดอกเป็นช่อนะครับ มีผลรูปไข่นะครับผลอ่อนสีเขียว มีลายจุดนะครับผลแก่ออกสีเขียวอมเหลืองนะครับมีลายจุดสรรพคุณทางยานะครับรสเปรี้ยวฝาด นะครับสมานแผลในกระเพาะอาหาร รักษาเหงือกและฟันให้แข็งแรง นะพี่น้อง แก้ร้อนในกระหายน้ำเปลือกต้นแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับและมีสรรพคุณ ให้คุณค่าทางอาหารหลายแนวพี่น้องโดยเฉพาะวิตามินต่างๆนะครับให้พี่น้องนะครับเขาไป search ใน Google เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือต้นมะกอกป่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มะกอกป่านี่ที่ เป็นพืชเศรษฐกิจได้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าปลูกแค่9 ปี 10 ปีนี่ก็ให้ผลผลิตแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ตายง่ายคือกันเพราะว่ามี แมลง ชอนไชแล้วก็ตาย นะครับเพราะว่า เราเป็นไม้เนื้ออ่อน นะครับ ปลูกง่ายโตไวก็จริงแต่ว่าก็ตายไวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ จะมาเก็บต้นนี้พี่น้อง ถ้าเห็นลักษณะลำต้นก่อน นี่พี่น้องลักษณะลำต้น มีขดพร้อมอีกต่างหาก <laughs> นี่ครับคือลักษณะลำต้นพี่น้อง ลักษณะลำต้นสีขาวหม่นแล้วก็มีคล้ายๆเปลือกคล้ายๆกระทะคล้ายๆไอ้เขาเรียกนี่อย่างไรพี่น้องเกล็ดลำต้น บางต้นก็เกล็ดหลายบางต้นก็เกล็ดน้อยนะครับพี่น้องครับ นี่คือลักษณะลำต้นนะพี่น้องเด้อ มันสิสับสนกันระหว่างต้นบักเหลี่ยมกับต้นมะกอกนะพี่น้องเนาะลักษณะคล้ายๆกันเบิ่งแยกให้ดีเด้อพี่น้อง นี่ครับมีลักษณะคล้ายเป็นตุ่มนี่แบบนี้คล้ายๆหนามแต่ว่าบ่แม่นหนามหรอกพี่น้องเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นกระทะ เป็นกาบภาษาอีสานอื่นกาบ เป็นเกล็ดเป็นกระทะเขาเอิ้น นะครับ บางต้นสิเป็นแบบนั้นนะครับบางต้นก็เกลี้ยงแบบนี้พี่น้องเกลี้ยงสีขาวนวลแบบนี้แล้วก็มีลักษณะของเราก็คือมีด่างแบบนี้ ทุกต้น นะครับมีด่างมีด่างมีด่างแบบนี้ ครับผมประมาณนี้พี่น้อง นี่คือต้นมะกอกป่านะครับ พืชอัน อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะครับและมีประโยชน์มหาศาลในการทั้งเป็นผัก ในการทั้งเป็นสมุนไพร ครับผมประมาณนี้พี่น้องครับผม ชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยกดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปครับผม อำลาพาจากกันโดยใบ ของต้นมะกอกป่านะพี่น้องเนาะ <coughs> กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม